แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนเล็กๆนะคะ วันนี้พามาเก็บมะเขือยาวสีม่วงนะคะ หลังจากที่ <laughs> รอดตายช่วงหน้าแล้งนะคะ <laughs> พี่น้องมาเบิง เพิ่นออกหมากนะจ๊ะ มีหมากมีผลนะคะ อุดะ ก็ กะ ช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้เพิ่นกะบ่ค่อยมีหมากเนาะจ๊ะ หลังจากผ่านพ้นช่วงหน้าแล้งไปแล้วก็ มีพ่อเพื่อนบ้านนาข้างๆกันนะคะ แกมา ตัดหญ้าให้นะคะ <laughs> จากที่รกมากๆจนมองไม่เห็นสวนผักเลยนะคะ แกมาตัดหญ้าให้เอาหญ้าไปเลี้ยงควายนะคะ นี่ก็หลังจากที่ตัดหญ้าแล้วก็เริ่มมองเห็นต้นผักของเรานะคะ นี่ค่ะ แกตัดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้มาเอานะคะ ในส่วนนี้แกก็ตัดไปแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดก็คือ จะมองไม่เห็นต้นมะเขือของเราเลยนะคะ เบิ่งเนี่ย พี่น้อง อัน <laughs> ว่านะ ดกดกจ้ะเบิ่งเนี่ย อันแมงก็อยากเข้ามาเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ แมงก็ยังกินบ่ทันได้หลายก็ยังบ่ทันได้เสียหายเท่าใดนะจ๊ะ เป็นผักปลอดสารพิษเนาะจ้ะนี่ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อผู้ใดที่เห็นคลิปนี้ บ้านเฮาเด้อบ้านเฮาเด้อบ้านอื่นคือสิบ่ได้ส่งดอกเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเลือกเก็บหน่วยที่มัน พอได้นะจ๊ะแต่ว่าความเป็นจริงแล้ว อัน เฮาสามารถเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ได้นะจ๊ะแม่นสิใหญ่ส่ำใหญ่กว่าแขนเด็กน้อยก็เพิ่นก็บ่ทันได้แก่เนาะจ้ะ เนาะ เมื่อวานเมื่อก่อนอีพ่อก็ เอาไป ซุปเนาะจ้ะเพิ่นไปปิ้งซุปเนาะซุปหรือป่นนั่นแหละเอา อัน หน่วยนี้เราคือร่วงคือหล่นเองเนาะนี่เนาะ ร่วงหล่นนะคะมึงเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรเก็บไป <laughs> เก็บไปรวมกับเพื่อนๆนะคะ อันตัวนี้เต้นจ้ะพี่น้องแล้วก็ยังไม่มีเวลามาตัดแต่งใบนะคะ เอาไทยผสมเหล้าป่นไปเนาะ อย่าหัวซาเด้อผู้ใดก็ได้ <laughs> นี่ลูกนี้ก็ เก็บได้นะคะ ให้ถามว่ามันแก่บ่มันบ่แก่นะจ๊ะผ่าดูข้างในก็ยังอ่อนๆนะคะ อ่อนมากจริงๆนะคะ มะเขือยาวสีม่วง ซื้อต้นพันธุ์มาจากตลาดนัดนะคะ ก็นั่นปลูกยาวไปนู่นค่ะ ก็รอดตายหลังจากหน้าแล้งนะคะ จะพาไปดูแมงลักนะคะ เดี๋ยวมาดูมะเขือฝั่งนี้เลยค่ะ มะเขือฝั่งนี้ก็ยาวไปนู่นเหมือนกันนะคะ ฝรั่งก็กำลังงามเลย นี่ เกษตรแบบบ่มีเวลานะจ๊ะพี่น้อง ฮกกะฮกอยู่จั่งซี้ล่ะ ใบก็ไม่ได้มาแต่งให้ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นแมงลักนะคะ มีบ่หลายอย่างดอกจ้า อันเกษตรแม่ลูกอ่อน จักสิเฮ็ดหยังก่อน แต่ละมื้อละเว็น <laughs> อยากไปเก็บเห็ดกะพ้องกันนะจ๊ะ แมงลักนะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ เบิดปัญญาแล้วพี่น้องเอ้ย จักข้อยจะไปไว้ไส โพดงามคักซะ อันใส่รถซาเล้งก็สิได้ล้นรถซาเล้งสองซาเล้งพู้นละจ้า เฉพาะอันแมงลักเนาะจ้า <laughs> มะเขือก็เดี๋ยววันนี้จะไล่เก็บมะเขือนะคะ ผู้ใดอยากกินกับป่นกับแจ่วกะบอกได้นะคะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้สิเป็นมะเขือเปราะขาวนะคะ มะเขือขาวเจ้าพระยาเนาะ อันนี้สิเป็นมะเขือขาวเจ้าพระยา ก็วันนี้จะไล่เก็บนะคะ ไปเที่ยวไปขายเอาค่าขนม ค่าปุ๋ย เป็นสันนะจ๊ะ ค่าขนมให้เด็กน้อย ก็มีควายมากินหญ้านะคะ อันนี้ควายของที่นาตัวเองนะคะ ต้นบักสีดาต้นนี้คืองามแท้ เฝ้างามเลยเด้อ อยากกินหน่วยแล้ว โอ้โห ดอกมะเขือของเรานะคะ อันเรามักฝนมาจากอะ ถือว่าโอเคอยู่ อันช่วงหน้าแล้งนี่ สิตายแลบ่ตายแล เหมือนจะไม่รอดนะคะ ก็คือโอเคค่ะ พอผ่านพ้นช่วงหน้าแล้งมาเนาะจ้ะ ก็ได้ผลผลิตนะคะ กะสิถืกสิแพงหยังจั่งใดกะซ่างเถาะ เฮากะเก็บไปขายแหน่ พอได้ค่าขนมนะจ๊ะ <laughs> ได้กินพร้อมเด้อ นู่น เดี๋ยวส่องให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นเถียงนาน้อย อันนี้ก็เป็นชะอมนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นสวนฝรั่งนะคะ ที่ยังไม่โตนะคะ ก็รอดตายมาได้นะคะ <laughs> พี่น้อง สายยางก็มีดอก แต่ว่าบ่ทันได้ท่อน้ำใส่ให้ สวนฝรั่งของเรานะคะ รกมากอะ ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นมาตัดหญ้าให้เนาะจ้ะ ยากหลายบ่ได้ตัดฮอดหญ้า เบิ่งโลดพี่น้อง ก็ว่าช่องว่างนี่ก็สิว่าสิหาต้นกล้วยมาใส่อยู่ จักอยู่ไสเวลาข่อย ขนาดฝนเร่งปานนี้แล้วก็ยังบ่ไปหามาใส่อยู่จ้ะ ยากหลาย สวยไหมคะ แมงลัก แมงลัก ให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะ มันก็ยอดสวยๆ นะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะแก่เนาะ <laughs> ฝรั่งก็อยากออกดอกนะคะ กะเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะจ้ะ ก็ทำการเด็ดดอกของเขาออกนะคะ บ่ต้องให้ใหญ่เนาะ มันสิไปยากตะนำบำรุงดอกอยู่นี่ ต้นเพิ่นกะสิบ่ค่อยใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ก็รอดตายมาเหมือนกันนะคะ ใส่ปุ๋ยบ่ถืกสูตร รอดตาย ฝรั่งรอดตาย อันนี้ก็เป็นมันเหี่ย มันเหลือคาสวนนะจ๊ะ ปราบเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ฟื้นคืนมาคือเก่า นี่ค่ะ โอ้ย บักสีดาเฮา มันถืกปุ๋ยสูตรเสมอนะจ๊ะ ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ออกดอกดีดี ข้อยกะบ่ให้ลาวใหญ่ดอกจ้า เพราะว่าหยัง ถ้ามาเลี้ยงลูกอยู่นี่ต้นก็บ่ใหญ่เนาะ เราก็ทำการเด็ดออกก่อนนะคะ นี่น้องเบิ่ง เด็ดออกก่อนเด้อ คันเห็นดอกกะมีเวลากะมาหาเด็ดดอกออกก่อน กะสอนไผผู้ใดบ่ได้เท่าใดดอกจ้า เจ้าของกะมือใหม่ เฮ็ดไปซั่นละ เพราะว่าได้เฮ็ด ความสุขเนาะจ้า คนชอบปลูกชอบกินนะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็มาแต่ง เด็ดใบข้างล่างเนาะจ้ะ เด็ดใบข้างล่างบ่ให้มันทึบมันหกเนาะ ถ้ามันทึบมันหกหลายแมงก็สิมาอาศัยอยู่ ก็สิเฮ็ดมากัดกินต้นบักสีดาของเฮา มากัดกินต้นฝรั่งของเฮา มันก็สิบ่ใหญ่เนาะจ้ะ ก็วาดฝันเนาะว่า อยากมีไว้กิน อยากบ่ได้ก็ได้กินจั่งซี้เนาะจ้ะ อยากกินเมื่อไหร่ก็ได้กินนะคะ ก็เหลือกินแล้วก็ขาย ความฝันเนาะ ก็อยากมีรายได้เล็กๆ น้อยๆ จากการทำสวนนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากๆ เลยนะคะ